สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่มีควายเผือกกี่ตัว
สาม
สามตัว เลี้ยงเลี้ยงไว้ขายหรือเลี้ยงไว้ทำอะไรครับ
ทำเพาะพันธุ์
เพาะพันธุ์อ๋อ มีมีมีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว
ผู้ตัวเดียวตัวเมียสามตัว
อ๋อตัวผู้ตัวเดียวตัวเมียตัวเมียสามตัว ตัวผู้ตัวเดียวตัวเมียสามตัวเออแล้วมันมันคลอดลูกบ้างยัง
น่ากำลังท้องยังไม่ออกเลย
ตัวไหนท้องครับเนี่ย
ตัวตัวใหญ่
ตัวนู้นท้อง อ๋อตัวนี้ตัวผู้ตัวนู้นตัวเมีย ท้องท้องใกล้ออกยังครับ อืม มีทั้งหมด แล้วไอ้ตัวนู้นล่ะครับ ตัวนู้นควายควายดำ ของพี่เหมือนกัน อ๋อของน้องชาย เฉพาะควายเผือกของพี่มีอยู่สามตัว อ๋อ แล้วไอ้ตัวดำนี่ก็ของพี่
ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ตัวนู้นตัวเดียว
ของมาทับสองตัวน่ะ
พี่เลี้ยงมานานยังครับ พี่ซื้อมามาตัวผู้ตัวมาตัวอะไร
ตัวห้าหมื่น
ตัวผู้เนี่ยตัวละห้าหมื่น
จ้า ซื้อแต่เล็กๆนี่น่ะนี่มันไม่ได้แล้ว
อืม อืม แล้วแล้วตัวเมียซื้อมาตัวเท่าไหร่ครับ ตัวเมียตัวนี้ซื้อมาหกหมื่นซื้อมาเลี้ยงได้ปีหนึ่งแล้ว ปีกว่าแล้วตอนนี้ท้องแล้ว แล้วแล้วอันนี้คือลูกมันใช่ไหม
ใช่ลูกน้อง
อ๋ออันนี้เป็นน้องน้องตัวไหน
น้องตัวผู้ตัวเมียนี่แหละ
อ๋อ คือน้องตัวผู้ตัวเมียนี้ พี่ไปเลี้ยงที่ไหนหรือว่าเกี่ยวหญ้ามาให้มันกิน
ย่า
อ๋อเกี่ยวหญ้ามาให้มันกิน อ๋อเกี่ยวหญ้าไม่กิน
ฟางให้กินด้วย
เอาฟางให้กิน เลี้ยงมาปีหนึ่งตัวดำนี่ซื้อมาเท่าไหร่พี่
คู่ห้าหมื่นอ่ะ
คู่ห้าหมื่นโอ้โหแพงกัน ตัวดำคู่ละห้าหมื่น อันนี้พี่เก็บเก็บเก็บขี้ขี้มันไป ขาย
เมื่อวานเขาก็มาถามซื้อยังไม่ได้เก็บ
อ๋อเมื่อวานนี้เขาก็มาถามซื้อกระสอบเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบ
สามสิบอืม กระสอบละสามสิบเออก็ดี เกี่ยวตัวนี้ตัวนี้ท้องใกล้ก็อีกประมาณ อีกประมาณ
สองสามเดือนก็คลอดแล้วมั้ง
สองสามเดือนก็คลอดแล้วอืม ไอตัวที่กำลังจูงมานี่เป็นตัวตัวผู้โอ้โห
ตัวผู้ มาทับสองตัวนะ
อ้วนบึกเลยอ๋อเอามาทับสองตัวนี้ เอาแล้วตัวดำมาทับตัวตัวตัวเผือกแล้วมันจะออกมายังไง
มันก็เป็นตัวดำ
อ๋อมันก็เป็นตัวดำ อ๋อ เมื่อก่อนพี่เคยเลี้ยงมาก่อนหรือไงถึงชอบ
ก็เมื่อก่อนพ่อแม่เลี้ยงตลอด
อ๋อเมื่อก่อนพ่อแม่เลี้ยงตลอด
อันนี้ก็ของน้องสาวน้องสาวอยู่นู่น
อืม
น้องชายก็อยู่ตรงนี้เป็นฝูงใหญ่
อืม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  อ๋อมีมีฝูงควายใหญ่อยู่เหมือนกัน
ๆนะ
อ๋อบ้านหลังโน้นผมเห็นอยู่เมื่อกี้นี่
นั้นน้องชาย
อ๋อ คือชอบชอบเลี้ยงควายกันทั้งบ้านเลย
จ้ะ
อืม
หาเงินให้ลูกเหมือนกัน
อ๋อตอนนี้ลูกเรียนจบแล้ว
เขาเรียนจบแล้ว
ก็เลยเลี้ยงควายต่อแล้วยังคิดยังไงถึงเอาควายเผือกมาเลี้ยงไม่เอาควายดำมาเลี้ยง
ก็เอาเหมือนกันแต่ว่ามันยังไงของน้องสาวมันเยอะ
อืม
เยอะทีนี้ก็เห็นมันสวยก็เลย
อืมเห็นควายควาย
ซื้อของน้องมา
ควายควายเผือกมันสวยก็เลยซื้อของน้องมา อืม อืม แล้วก็ก็คือตอนตอนเช้านี่ต้องเอาออกจากคอกไปกินหญ้าไหมหรือว่าเกี่ยวหญ้าให้กินอย่างเดียว อืม
แล้วก็ สายๆมาก็
อ๋อสายก็เอาเข้าร่มมากินฟาง อืม ไม่เอาเกลือให้มันกินแบบเขาเลี้ยงวัวเขาเอาเกลือไม่กินอ๋อนี่ไง
หมดแล้วแหละเหลือแค่นั้น
อ๋อ เอาเกลือเกลือก้อนให้มันเลีย อืม เออผมไปดูเขาเลี้ยงวัวเขาก็เอาเกลือก้อนให้กิน แล้วไปพี่ไปเอาเอาฟางที่ไหนหรือว่าซื้อมัด
ไปซื้อมา
หรือเป็นมัดใช่ไหม
แต่อันนี้ไม่ได้ซื้อไปเอาของญาติมาที่
อืม
หนองฉาง แปดสิบห้าก้อน
อ๋อลองฉางนู้นนะ
แปดสิบห้าก้อน
เขาขายก้อนเท่าไหร่อะ
ไม่ได้ขายไปอัดเอาเองก้อนละสิบบาท
อ๋อก็คือเขามีนาข้าว
จ้ะ
แล้วเราก็เอารถอะไปอัดเอาฟางมาเฉยๆอ๋อ จ้างเขาอัด
จ้างเขาอัดก้อนละสิบบาท
จ้างจ้างเขาอัดก้อนละสิบบาทถ้าซื้อก็ตกก้อนละสามสิบกว่าบาทละมั้ง
ของน้องชายก็มาตกก้อนละ
อ๋ออืมก็ยังถูกถ้าแถวบ้านผมก็ก้อนละสามสิบกว่าบาท
ได้แต่น้องชายอะเขาคนซื้อเขาไม่ให้หรอก
อืมอ๋อเออเออ
ของน้องชายมันเยอะเอาซื้อเอา
ตัวนั้นไอ้ตัวผู้ตัวนั้นอายุประมาณกี่ปีแล้วไม่รู้นะ โอ้โห
กว่าแล้ว
มันดุไหมมันชนไหม นะ
เมื่อกี้ ตาเขาก็ขี่
อ๋อ
ขี่ได้
ขี่ได้นะ ตกยี่สิบปีซื้อมาเป็นพ่อ อันนี้ประมาณอายุประมาณ สองปีกว่าๆอ๋อแต่ตัว วัวควายเผือกนี่มันมันอ้วนกว่า ไอ้ตัวดำนะ อืม อ๋อ สองปีกว่าๆแต่ว่าแล้วแล้วมันจะทับได้ยังเนี่ยพี่
ก็มันหูมันก็บวมแล้วนะก็ถึงเราต้องเอาตัวนั้นมาทับ
อ๋อ เออมันมันเอ่อเพศมันบวมแล้วเตรียมตัวผู้จะมาทับแล้ว ก็ไม่ทับมันภายมันก็คงทับภายในปีนี้อะนะ อืม เออควายเผือกมันแพงนะ
ซื้อแต่ควายเผือกกันนะ
เออ เออเออ แล้วแล้วไอไอไอตัวดำนั้นอายุประมาณกี่ปีละ
สองปีกว่าแล้วมั้ง
ตัวเมีย ตัวเมียทั้งคู่เลยเออดี
น้องชายเขาขายตลอดคู่ละห้าหมื่นห้าหมื่น
โอ้
มันชอบเล่นกับคน
แต่ แต่ควายมันมันมันเลี้ยงง่ายกว่าวัวผมว่า มันไม่มันไม่นี่ อืมมัน
ฟางอย่างนี้ไม่รู้จะเอาไปลงน้ำที่ไหนน้ำก็ไม่มีให้เล่น
เออมันต้องมีบ่อน้ำให้มันเนาะมันมันร้อนร้อนมันก็ลงน้ำเออ
หวกผูกอะไร เอาน้ำใส่
เออ เออเออ อ๋อพี่เพิ่งจะเอามาเลี้ยงในปีกว่าๆอืม อืม